ออเดอร์แรกมาแล้วนะคะ เห็นแท่งก่อนหน้านะคะ จบไม่ผ่านแนวต้านนี้นะ ก็เลยกดลงแล้วก็เบิ้ลไม้ด้วยนะคะ โอ้โห เราดูกราฟ OTC นะคะ เปิดมาออเดอร์แรก มาดู 5 วิมาลุ้น แต่ไม่น่าจะสู้ไหวนะคะ เพราะว่าแรงซื้อมาเยอะเลย ออเดอร์แรกแพ้ไปค่ะ 20 เหรียญนะคะ คิดว่าเขาจะลงต่อนะคะ แต่เขาไม่ลง แล้วแท่งต่อไปเขาก็ลงค่ะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาหาอีกออเดอร์หนึ่งกัน สำหรับออเดอร์ถัดไปนะคะ เห็นเป็นรูปแบบกลับตัวเนาะ แล้วก็ จะกดลงนะคะ เพราะเห็นแท่งแดงแรงขายน่าจะมาแล้วนะคะ แต่ด้านซ้ายมือก็มีแนวรับนะ ที่เนื้อเทียนกับปลายไส้นะคะ แต่ก็ไปกดเบิ้ลก็คิดว่ากราฟมันน่าจะลงมานะคะ แต่ซ้ายมือเรามีแนวรับอยู่นะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ตีเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าออเดอร์นี้มันจะมี แรงขายช่วยเราไหมนะคะ <laughs> หรือว่าเราจะแพ้อีกนะคะ แล้ววันนี้ก็ดันไปเบิ้ลไม้แล้ว OTC เนี่ยอย่าเล่นเบิ้ลไม้ อย่าเล่นไม้ใหญ่มาก ลงมาแล้ว มีแรงขาย ลองขายช่วยเราปะ เฮ้ย อีกนิดนึง โอ้โห แพ้ไม้หนึ่ง ติดลบไป1เหรียญ30นะคะ โอเค ยังดีนะคะเนี่ย ดีที่เบิ้ลไม้ ปะ เราได้ไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์นี้ ออเดอร์นี้ก็จะกดลงนะคะ เพราะเหมือนว่าเห็นแรง ขายเข้ามาอีกแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ดูแรง แนวรับซ้ายมือแล้วนะคะ มันยังไงเนี่ย จะเบิ้ลอีกไหม แต่ถ้ามันขึ้น ขึ้นแรงไปชนแนวต้านข้างบนแล้วมีแรงขายผลักลงมานี่ ก็จะดีมากเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเราคิดว่ามันแท่งแดงมันจบเลยแนวแล้วอ่ะ มันน่าจะลงให้เราอ่ะ อีก 5 เอ้ย ไม่ค่ะ แพ้ไปอีกนะคะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ เล่นไปเรื่อยๆ <laughs> เล่นไปเรื่อยๆ กดลง พอเชื่อในแนวซ้ายมือเห็นปะ เห็นแท่ง กะด้วยสายตานะคะ คิดว่ามันจะลง คิดว่าแนวนี้น่าจะช่วยเราได้ ก็คิดว่าแพ้แล้วค่ะ ก็เลยไปดูคู่อื่น แต่เฮ้ยพอแบบมันเด้งมา เฮ้ย น่าลุ้น น่าลุ้น เฮ้ย นิดนึง ลงไหมเนี่ย อีก8วิ ลุ้น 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 เปิดกราฟ5วิดูค่ะ ลงไหม เอ้ย เราชนะนะคะ โอเค นี่กดตรงแนวต้านพอดีเนาะ ป่ะ เราไปต่อนะคะ เราก็รู้สึกว่า OTC นี่เราน่าจะกดใกล้ๆหมดเวลาดีไหมเนาะหรือ มองหาแนวรับแนวต้านดีๆเราเล่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเริ่มรู้แก้วละ ออเดอร์นี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวออเดอร์นี้จบนะ เราเห็นแรงซื้อ เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปหาไส้ แบบทะลุแนวนี้ไปเลย แต่ก็ลืมไปว่าไส้ก่อนหน้าไม่ได้ทะลุแนวต้านเราเลย <laughs> เราน่าจะไปกดลงตรงแนวที่เราตีดีกว่านะคะ ดูนะ ดูมันขึ้นให้เราดีใจก่อนนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เราดีใจ ขึ้นไป โอเค เราก็คิดว่ามันน่าจะทะลุแนว ของเรานะคะ พอมันไปชนเส้นต้านของเราปั๊บ OTC อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ มันโดนแรงขายผลักกลับลงมานะคะ นี่คือเราวิเคราะห์ผิดค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าแท่งเขียวก่อนหน้ามันเป็นไส้นำร่องก็จริง แต่ไส้นำร่องอ่ะ มันไม่ได้ผ่านแนวต้านที่เราตีนะคะ ถ้ามันผ่านแนวต้านที่เราตี แท่งเนี้ยมันอาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราวิเคราะห์ผิดเนาะ ก็เลยแพ้ไปนะคะ ไม่เป็นไร แล้วแท่งต่อไปเราก็กดลงนะคะ เพราะคิดว่าอ่ะมันน่าจะลงแล้วไหม <laughs> หรือยังไง แต่กราฟยังมีแรงซื้ออีกนะคะ แล้วแรงซื้อเยอะด้วย เราก็แบบอะไรเนี่ย มันมีปลายไส้ซ้ายมือค่ะ ที่เป็นโดจิแดงอะ ไม่ได้ตีไปหรอกมันเป็นน่าจะเป็นแรงซื้อที่ผลักเข้านะ แต่ก็มาลุ้นกันว่าเราจะติดลบ 20 เหรียญหรือว่าเราจะติดลบนิดหน่อยนะคะ มาลุ้นกัน โอ้กราฟลงมาแรงมากนะคะเนี่ย นี่ไง อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ชนะ 27 เหรียญเลยนะคะ โอเค แท่งต่อไปจะกดลงอีก เลยไม่ได้วิเคราะห์เลย เห็นเป็นแบบแรงขายมานะคะ ไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย ทั้งที่แบบก่อนหน้านี้ โอ้โห แรงซื้อมาตั้งเยอะไปกดแรงขายลงอีกแล้ว แต่ก็เชื่อในแท่งเทียนไง เพราะเห็นไส้มันโดนทุบลงมา มันน่าจะมีแรงขายเข้ามาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย กดอีก <laughs> เชื่อในแรงขายไง คิดว่ามันน่าจะลงมาให้เราแล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะยังไงแรงซื้อกับแรงขายสู้กันอยู่ค่ะ โอเค แกก็ชนะไปเรากู้กลับมาได้แล้วนะคะ ตอนนี้ได้ 118 เหรียญเนาะ วันนี้อยากปิดบวกด้วยกำไรที่ต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเล่นได้มา 116 เหรียญเนาะ ตอนนี้ได้กำไรอยู่ 2 เหรียญละ อยากได้กำไรต่อจากอีกเมื่อวานนะคะ อย่างน้อยก็ 300 หรือ 500 บาทก็โอเคแล้วค่ะ สำหรับเสาร์อาทิตย์เนาะ ยังนะคะ ยังจะเล่นคู่นี้อีก <laughs> แต่ที่จริงน่ากดขึ้นนะ เพราะเห็นแรงขายมันน้อยลงแล้วอะ มันแทบจะหมดแรง แต่ก็ไม่ดีกว่า ถ้าเขาเด้งลงมาหาเส้นแนวรับที่เราตี ตรงปลายไส้แท่งแดงก่อนหน้าเราอาจจะกดขึ้นนะคะ แต่เขาไม่เด้งลงมา เราก็เลยไม่เล่น โอเค เดี๋ยวมาดูออเดอร์นี้กัน ออเดอร์นี้จะ กดลงนะคะ เพราะเห็นแท่งก่อนหน้าก็คือแท่งเขียวอะ มันเหมือน เนื้อเทียนอะ จบไม่ผ่าน แนวเนาะ แล้วก็เห็นแนวต้านที่เราตีใช่ปะ แล้วปลายไส้แท่งเขียวก็มีแรงขายมา เราก็เลยกดลงตรงนี้เลย แต่เสี่ยงนะ ถ้ามันอาจจะมี แรงขาย เอ้ย แรงซื้อพุ่งก็ได้ แต่เราก็กดได้ตำแหน่งที่แบบเราอยากได้จริงๆนะคะ ก็มาลุ้นกัน ถ้าแพ้ชนะนี่ก็นิดเดียวเลย โอเค ชนะไป ได้ 127 เหรียญแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ ออเดอร์นี้นะ อยากกดขึ้นมากเลย แต่ก็กลัวโดนทุบลงเหมือนกัน เหมือนสต็อกมันจะหักลง แต่ก็คิดว่ามันจะขึ้นไปหาแนวข้างบน แต่ก็ไม่เล่นนะคะ มันสุ่มเสี่ยงไปอ่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งสองทางเลย ซื้อหรือขาย เดี๋ยวเราจะเพิ่มยอดเงินนะคะ เราจะทำให้มันเป็นลงท้ายด้วยศูนย์นะ โอเค เราจะเล่นออเดอร์นี้นะคะ เราเห็น pattern กราฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีเส้น 5 วิกัน เอ้ย 10 วิ เดี๋ยวเราจะตี trend line ลงมาแนวเฉียงนะคะ ถ้ากราฟลงมาถึง trend line ที่เราตีนะคะ เรามาตี 5 วิเนาะ นึกว่า 10 วิ ถ้ากราฟลงมาถึง trend line ที่เราตีนะคะ เราจะกดขึ้น ออเดอร์นี้ทำไมถึงกดขึ้น ก่อนหน้านี้แท่งก่อนหน้าเป็นแท่งเขียวนะคะ แสดงว่ามีแรงซื้อ แล้วเราก็เห็นรูปแบบกราฟนะคะ ที่เราจำได้ก็คือ มันเป็นเทรนขาลง แล้วกราฟย่อขึ้นไป ถ้ากราฟจะขึ้นต่อเขาต้องย่อมาชน trend line ที่เราตีนะคะ ก็อาจจะซึ่งเป็นแนวรับย่อยนั่นแหละ แล้วเขาก็จะขึ้นไปต่อนะคะ ถ้า ออเดอร์นี้ก็ชนะขาดลอยนะคะ โอเค นี่ ปิดงานค่ะ บ๊ายบาย